โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมคนเดิมนะในช่องกูพารวย789หรือว่าเฮียตีนั่นเองนะครับ โอเคมาท่านผู้ชมก็อยู่ในสาวถ้ำเหมือนเดิมนะครับช่วงเวลาที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะสาวถ้ำยามเย็นนะ พกทุนมาที่1,840 บาท คือตอนกลางวันเนี่ยได้ไปแล้วนะครับ แต่ไม่เลิก <laughs> แตกมา 6,000 ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้นะท่านผู้ชม ก็มาเบส30ลองดูกันสักหน่อย คือก่อนหน้านี้ผมปั่นมาหมดแล้วนะเบส20เบสแบบ10 บาทอะไรอย่างเงี้ยเสียนะครับ <coughs> เหมือนจะได้นะแต่ไม่ได้ถอน อันนี้ก็เป็น EP 2 จากเมื่อเช้านะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวมาดูกัน ทุนผมเหลือ 1,800 นะตอนแรกผมกะว่า ผมจะปั่นไป เลยอะปั่นไปกะว่าแบบว่าหมดก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย พอผมคิดอีกทีอ่ะ ไหนๆก็จะปั่นแล้วก็เดี๋ยว ทำเป็น EP 2 ให้เพื่อนๆได้ลุ้นไปด้วยกันดีกว่านะครับมา ถ้าเสียคลิปนี้ก็คือวันนี้ไม่ได้เลยนะทุนเมื่อเช้า666 บาทนะท่านผู้ชม <coughs> คนปั่นเนี่ย ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นคล้ายๆผมนะ จะมีคำคำหนึ่งนะพอเวลามันเสียเนี่ย รู้งี้ถอนดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย มา เบ็ด30ได้ก็ได้เสียก็เสียนะท่านผู้ชมคลิปนี้ลงเป็น EP 2 นะครับ สวย <coughs> ตอนแรกเนี่ยตอนผมปั่นเนี่ย ผมมาเล่นตอนประมาณอีกทีหนึ่งประมาณ 4-5 โมงอะผมว่าจะไม่แล้วนะ ว่าจะไม่ปั่นแล้วท่านผู้ชม คันไม้คันมือปั่นไปเหลืออยู่ 1,000 กว่าบาท แล้ว 6,000 หัวจะปวด เหลือ900แล้ว <laughs> มันอาจจะไปไวกว่าที่เราคิดอุ้ยฟรีเกมเข้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเข้าแล้วจังหวะแบบเนี้ย ฟรีเกมเบส30สวย เฮ้ย โอ้โห พ่อมึงเถอะครับ โอ้โห หัวร้อนเลย ทั้งวันเลยท่านผู้ชม ฟรีเกมไม่จ่ายสักที จ่ายมาเมื่อเช้าอ่ะสวยนะครับ ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปเมื่อเช้าก็ลอง กลับไปดูได้ เดี๋ยวผมจะขึ้น end screen ไว้ให้นะท่านผู้ชม คือเมื่อเช้าว่าจ่ายอยู่นะ แล้วฟรีเกมเป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยนะครับ คิดดู bet 30จ่าย100กว่าบาท โคตรน่าเกลียดเลยอะ หัวร้อน <coughs> ร้อนจัดเลย อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร สงครามยังไม่จบนะท่านผู้ชม อย่าเพิ่งนับศพทหาร มันต้องงั้น แน่นๆนะ รอบเนี้ย โอ้โห ลายอย่างสวยท่านผู้ชมเมื่อกี้ ไม่จ่าย เจเพื่อน สวย เค สวย อย่างนั้นแหละ หน้าเขียวรอแล้ว มับเขาให้ <laughs> มันต้องงั้นดิ mega super mega 2670 ครับ หวานเจี๊ยบ ลั่นมาดอกหนึ่งครับท่านผู้ชม โอเค bet 30 จ่ายมา 2,800 เกือบ100เท่านะ ประมาณ 90 กว่าเท่านะครับท่านผู้ชม โอเค อ่ะ โอเค bet 30 เราหมุนมา100หมุนแล้วนะครับ มา 5 6 30 เต็มที่คือประมาณ 60 หมุนนะท่านผู้ชม 60 กว่าหมุนนะครับ ถ้ามันไม่จ่ายเลยคือหมดนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปก็รับชมคลิปเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เกมสล็อตมีได้มีเสียนะ โดยเฉพาะทุนมาแบบ 2-3 พันเนี่ย ปั่น bet 50 นี่เจ็บนะครับท่านผู้ชม เพราะถ้าเพื่อนๆพกมา 2,000 เนี่ย bet 50 เพื่อนๆจะหมุนได้แค่ 40 หมุนเองนะ และถ้า 40 หมุนเนี่ยคือมีโอกาส เสียเยอะมากๆนะ ไปแล้วครับ 1,000 กว่าบาท 10 โอ้โห 10 ช่อง 3 ไม่มี <coughs> โอ้ ขาด A ช่อง 3 พันสุดท้ายครับท่านผู้ชม ประมาณ20หมุนสุดท้ายครับ มาหมดคือหมดนะ ลงคลิปเสียให้ดูนะครับโอ้ย ยังไม่ทันขาดคำอาเมนไปที <laughs> ขอเบิ่มๆนะ free game bet 50ครับท่านผู้ชม สวย หน้าเขียวสวยวายช่อง2ครับคิว เจมา อะไรต่อ 10มาเต็มคาราเบล <laughs> หมุนแรก คูณ10แล้วนะครับท่านผู้ชม ได้ล่อนนะ เหลือ9หมุน เบ็ด50นี่ผมว่าสัก100เท่าก็ 5,000 นี่เลิกเลยนะครับท่านผู้ชมผมว่าสวยนะ เจ วายช่อง3ต่อด้วยอะไรเจมาวายช่อง2ต่อครับ เฮ้ย ได้ลุ้นอีกทีครับท่านผู้ชม คูณ22สยองขวัญ มับ โอ้โห ยังไม่จ่ายนะ โอ้โหลั่นมา 7,000 <laughs> สวยงาม ติดหน้าเขียวไปดี 1,200 หมื่นไปเลยพี่ชาย ขาด840สวย <laughs> โอ้โหอย่างลั่น อย่างลั่นครับท่านผู้ชม 12,000 แต่มา200เท่าเก๊กไปก่อนทีนึง ดูเรื่อง เอาสิ ตัดเศษก่อน ยังมาอยู่ <coughs> โอเค เป็น 13,000ถ้วนๆนะท่านผู้ชมครับ ผมว่าไม่ไปต่อนะ ผมว่าเบิ่มบั่มซัมเบ้แล้วนะครับ นะท่านผู้ชมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมว่าวันนี้ไปละเอาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっと。